ใครบอกอยู่อเมริกาสบายไม่จริงนะ ตอนนี้ผมทำอ่ะวันละ16 ชั่วโมงติดเลย เที่ยงนอนตี 4อ่ะ เพราะฉะนั้น ที่ไทยเราทำงานแค่8ชั่วโมงกลับบ้านใช่ไหม
ถูก
อันนี้ double เลย
อย่างพี่ไมค์เนี่ยยังต้องมีครอบครัวที่ต้องดูแลอีกใช่ไหมถ้าเราหยุด
ตายหมดครับ เพราะฉะนั้นใครที่บอกมาอเมริกาสบายไม่จริง
เปิดหัวคลิปด้วยบรรยากาศไชน่าทาวน์แบบนี้นะครับ ตอนนี้เราพาเพื่อนๆนะครับ มาดูบรรยากาศตลาด DS Night Market นะครับ เป็นตลาดของน้องๆวัยรุ่นสร้างตัวคนไทยนะครับ เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของเชฟอีกหนึ่งสถานที่ เพราะว่าถือว่าเป็นน้องๆที่เชฟรู้จักด้วยนะครับ สวัสดีครับเชฟแจ็คสุภชัยนะจากช่องแจ็คกูซ่าเพื่อนๆครับ DS Night Market เนี่ยเป็นตลาดของคนไทยเป็นตลาดเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ในไชน่าทาวน์ใกล้ๆ Downtown LA นะจะบอกว่าตลาดนี้ตอนนี้เป็นที่รู้จักของคนที่เป็น neighbor ละแวกนี้นะครับแล้วก็นักท่องเที่ยว ซึ่งจะบอกว่าเป็นของน้องๆคนไทยที่เชฟรู้จัก ก็จะพาเพื่อนๆไปคุยกับน้องๆนะครับว่าเฮ้ยความเป็นมาของตลาด DS Night Market เนี่ยมันมาจากอะไรแล้วทำไมถึงมาทำตลาดกันได้ ซึ่งแปลกมากๆครับปกติคือ คนไทยที่เชฟรู้จักส่วนใหญ่ก็จะเปิดร้านอาหารใช่ไหม เปิดร้านนวด แต่นี่ มาเปิดเป็นตลาดขายอาหารเลย ก็ จะพาไปดูบรรยากาศของตลาดว่าเป็นแบบไหนมีกี่ vendor แล้วแต่ละ vendor ค้าขายอะไรกันบ้างเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเชฟพาไปรู้จักน้องๆกันครับ Fly me to the moon ครับนี่ แต่ต้องมาถามนี่ เจ้าของ vendor คนนี้นะครับว่า Fly me to the moon
ครับ เรา fry ทุกอย่างไปจนถึงอวกาศเลยครับ ทอดทุกอย่าง
อะไรอร่อย แต่จริงๆอะเชฟแม่งเห็นแบบ
Signature ของเราคือ
เออ
Chicken Skin
อ่า
หนังไก่ ไทยสไตล์
เออ
เหลืองอร่าม ซึ่งหนังไก่เนี่ย
อ่า
มันจะเป็นรส original ก็คือ garlic
นี
กระเทียมกระเทียมใน
่
original
เออ
เสิร์ฟแบบนี้เลยจบเลย
เออ
หรือว่าจะเป็นต้มยำลาบ แล้วก็ฟิวชั่นไอเดียเขา Spanish ลาติโนไตฮีน
โอ้
เป็นแบบ mix ระหว่างไทยกับลาติโนเข้าไปด้วยกันเป็นไตฮีน่
นี
เลือก option ได้ ถ้าชอบเผ็ดลาบนี่
แต่ว่า
recommend สุดๆ
ผมขอ original แล้วกันครับเน่
original ได้เลยครับผม
original
ฟังเสียงก่อนกึบกึบกึบ
นี่
crispy ทุกชิ้น น้ำมันเราเปลี่ยนใหม่ทุกวัน ไม่มีซ้ำ
ทำไมถึงมาเปิดร้านนี้ได้ดีกว่าเอาแบบสั้นๆได้ใจความ
หาทางรอดให้ชีวิตแล้วผม
<laughs> นี่นะครับ
เอานะครับ
ขอบคุณครับน้องบอกว่าหาทางรอดให้ชีวิตนี้ครับมาอุดหนุนได้นะครับร้าน้นี้อันนี้ต้องบอกราคาก่อนอันนี้เท่าไหร่
ได 10 เหรียญครับ everything $10 here.
10 เหรียญ โอเคครับนี่10 เหรียญนะ ครับ
Tell you to
โอเค
$10
<laughs>
ขายของขายของ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยถ่ายขายของเลย
Chicken skin. You got three flavor.
Chicken skin นะครับนี่
One is garlic, the one that you're trying, and we can make it with a tom yum, larb, or tahin. So like if you like more spicy, more flavor, you can mix it up.
เนี่ย
It's garlic, that's all.
เป็นไงลีลาการขายน้องๆไม่ธรรมดาเลยนะเป็นทั้งผู้บริหารตลาดแล้วก็นี่เป็นคนขายของด้วยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาไปดูอีกร้านหนึ่งแล้วกันนะไป
Like what?
นี่ครับเพื่อนๆเรามาอีกหนึ่งร้านนะครับเป็นร้านน้องเจนเป็นอีกหนึ่งคนเป็นทีมบริหารของ DS Night Market นะครับน้องเจนของน้องเจนมีอะไรบ้างนะสวัสดีครับนี่น้องเจนนะครับ
พอดีเราได้พี่อีทมาช่วยในเรื่องของเมนูขนมครก
ได้
ใช่แล้วก็เลยเหมือนกับว่ามาเพิ่มเติมเพราะว่าอุปกรณ์มันเอื้ออำนวยกับการทำไข่นกกระทาแบบทอดก็เลยได้มีเมนูเพิ่มมาอีกอันหนึ่ง
อันนี้ของพี่เอาไข่นกกระทา
ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอไปดูวิธีการทำด้านหลังได้ไหม
ได้เลยค่ะตามมาดูเลยค่ะ
ได้โอเค ได้โอเค นี่ครับสวัสดีครับนี่พี่อีทนะครับมือฉมังทำไข่นกกระทา เบ้าขนมครกเนี่ยเหมือนเมืองไทยเดียเลย หนึ่งออเดอร์ได้กี่ฟองครับพี่อีท
7ค่ะ
แล้วก็ปิดฝานะครับเดี๋ยวอีกประมาณสักแป๊บนึงก็ได้ละ นี่ได้แล้วครับฝรั่งเขาก็จะเรียกว่า quail egg นะครับนี่ครับแม็กกี้นิดหน่อยแล้วก็พริกไทยจบ
ใช่
หนึ่งร้านที่มา DS Night Market แล้วพลาดไม่ได้นะครับนี่ร้านผัดผัด ผัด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  ผัดผัดก็จะเป็นพวกสารพัดผัดนะครับนี่ตามนี้เลย อร่อยอร่อยอร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้แต่ว่าเมื่อวานนี้ขายได้ 6,000 อายา เอ้ยดี นี่เขาบอกว่าอย่าพูดมากเดี๋ยวคนจะหมั่นไส้นะ <laughs> พี่ไม้ผมอยากได้ผัดซีอิ๊ว
ของผู้ไก่ครับ
กุ้ง
โอเคเดี๋ยวจัดให้
กุ้ง
แล้วเดี๋ยวดูเส้นของผมว่าต่างกับที่อื่น
อายายายานี่เขาบอกเคล็ดลับการขายได้ 6,000 นะครับไม้บอกว่าต้องใช้เส้นสดมากนะครับนี่ ก็เส้นธรรมดาแหละ
ใช่เราแกะวันต่อวันไง
อ๋อโอเค
เหลือเท่าไหร่ก็ทิ้ง
มันก็จะเหลือไงขาย 6,000 <laughs> นี่
เหลือถ้วย ทุกคนก็หมั่นไส้เลย
ไปแล้วน้องไปแล้วน้องไปแล้วโอ้โหเร็วมากครับนี่ขออนุญาตนะครับปั๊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 บ นี่ อันนี้ไม่ใช่ของเชฟอันนี้จะเป็นผัดขี้เมาใช่ปะ ผัดขี้เมาใช่ไหมครับอันเนี้ยเนี่ยผัดขี้เมาใช่ไหม ไฟต้องแรงนะ อาหารไทยไฟต้องแรงขอบคุณครับ ผัดไปด้วยคุยไปด้วยได้ปะ
ได้
เออพี่ไมค์ไปยังไงมายังไงถึงมาทำตลาดได้วะ
อยากทำในสิ่งที่คนอื่นยังไม่ได้ทำ ถ้าทำมันอันอื่นที่คนไม่ได้ทำก็คู่แข่งน้อยไงง่ายง่ายดีเลยแค่นั้นเลยจริงๆแต่ว่าอีก key หลักก็คืออยากจะสร้าง community
อืม
เพราะว่ามันก็จะเป็นการเอาคนที่เขาอาจจะ ยังไม่ทราบว่าทำแบบนี้ถูกต้องยังไงเอามารวมด้วยกันอยู่ด้วยกัน
แล้วถือว่าตลาดนี้ work ไหม
ต่อไปครับ
work แล้ว
ตลาดโชคดีตรงว่าที่เราอยู่เนี่ยเป็น สถานที่ท่องเที่ยว
เออ
คนที่มาท่องเที่ยวเขาก็แวะเวียนมีคนเดินผ่านอยู่แล้วอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวทำแบบสไตล์คนไทยให้
นี่ อ่า
คนไทยชอบแห้งๆใช่ไหมล่ะ ของต่างชาติเขาจะเอา juicy
อ่า
เห็นเจนเดินไปแต่ตัว
แล้วพอตั้งแต่เปิดตลาดมารู้สึกแบบ หนักใจหรือว่ามีอะไรที่มันแบบว่า เราแบบเฮี้ย ทำไมมันโหดจังวะอะไรอย่างเงี้ยไหมเอาแบบหลักๆแหละ
โอ้เยอะนะ เพราะว่ามันเป็นการ ทำงานกับคนอ่ะพี่แจ๊ค
คนเยอะด้วย
คนเยอะด้วยแล้วก็
เออ
การเปิดตลาดมันไม่มี pattern เหมือนการเปิดร้านนวดหรือร้านอาหาร
อืม
มันทุกอย่างมันใหม่หมด
อืม
ใหม่แม้กระทั่ง department ของทุก department เนี่ยก็ยังงงว่าเราทำอะไร
เออ อ่า
แม้กระทั่ง health department ก็ยังงงว่าเราทำอะไรอยู่
อ่ะ ทำไมอะเขาไม่คุ้นกับการเปิดตลาดเหรอ
เขาพูดการเปิดเป็นวันอาทิตย์วันเดียวไงอันนี้มัน3 day in a row
อ๋อ
every week ใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะตลาดของฝรั่งอ่ะเขาจะเปิดกันแค่วันเดียวต่ออาทิตย์แต่อันเนี้ยจะเปิดสามวันต่ออาทิตย์เลย
เขาก็เลย ต้อง
อ่าได้
ก็เลย
ถือไปให้หน่อยได้ปะ
นิดนึงนิดนึงร้อนร้อนถือไปให้ถือไปให้
<laughs> ไม่มีมือ นี่พ่อค้าเสิร์ฟเองเลยนะครับ
ใครบอกอยู่อเมริกาสบายไม่จริงนะ
เออ
ดูสภาพนี่ยืนยันได้เลยว่าทำเองทุกอย่าง
นี่แล้ว ถือว่าเปิดมาเมื่อกี้พี่มายบอกไปแล้วว่าเปิดมาก็ถือว่า success นะใช่ไหม
คนอื่นเขามองว่า success ดีกว่าถ้าผมมอง success เองมันจะกลายเป็นเข้าข้างตัวเอง ใช่ไหม
เอาต้องให้คนอื่นพูด
ให้คนอื่นพูดดีกว่าถ้าเขาบอกว่าพอได้เราก็บอกว่าพอได้พอไปได้ดีกว่า
อ่า เนี่ยเขายิ่งเหมือนไส้ใหญ่เลยมึงอ่ะเห็นไหมล่ะ
นั่นเอาอีก คือมันก็ไปได้แหละแล้วพอไปได้แหละ
เออ
แต่ว่าก็สู้ไง
อ่าอ่า
เพราะมันหนักจริง ๆ ทุกอย่างมันใหม่หมด
เออ เออ
แต่ก่อนตอนทำอะเต็นท์ผมกางเองหมด
อ่า
ขยะก็ยังเก็บเองอยู่กวาดพื้นเองอยู่
อ่า
ยังทำอยู่
อ่าทุกวันนี้ก็ต้องทำเองอยู่นะ
ทำอยู่ ทำอยู่
เห็นไหม ก็ถือว่า เขาเรียกว่าอะไรวะอยากให้พี่ไมค์บอกฝาก คนไทยที่อยู่ที่เมืองไทย เวลาเขามองย้อนมาถึงเราอะว่าเราสู้มากน้อยแค่ไหนกว่าจะมาถึงขั้นนี้
ตอนนี้ผมทำอ่ะ
เออ
วันละ16 ชั่วโมงติดเลย เที่ยงนอนตี
ยา
4อ่ะ
เออ
3 วันติด อีก 2 วันซื้อของก็เตรียมของ
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นที่ไทยเราทำงานแค่8 ชั่วโมงกลับบ้านใช่ไหม
ถูก
อันนี้ double เลย
อ่า
ลากยาวเลย
อ่า
เพราะฉะนั้นใครที่บอกมาอเมริกาสบายไม่จริง
เออ
อันนี้บอกเลยไม่จริงสู้ต้องสู้มากๆสู้มาก
เออ ต้องสู้มากๆนะก็อย่างที่บอกว่าไม่มีที่ไหนอยู่แล้วสบายหรอกมีแต่ว่าเราต้องสู้มากน้อยแค่ไหนมากกว่าแล้วก็เราจะถึงจะสำเร็จในชีวิต
ๆใช่
นะอย่างพี่ไมค์เนี่ยยังต้องมีครอบครัวที่ต้องดูแลอีกใช่ไหมถ้าเราหยุด
ตายหมดครับ
นะ <laughs> เออโอเคงั้นขอบคุณพี่ไม้มากๆครับไม่รบกวนเวลาแล้วขอบคุณครับ
น้องๆเนี่ยตายหมด
กรอบฟันแตก เฮ้ย ยินปะ
พอถ่ายได้ไหม ไม่อันอื่นอาจจะไม่อร่อย แต่พี่ลองชิมเส้นมันเข้าใจปะเส้นมันต่าง
เฮีย
record อยู่เนี่ย
พี่เจ้าของมันยังตามมาโม้กับกูอีก <laughs> เออกูรู้แล้วเส้นอร่อย มันมาก็ต้องชิมให้มันดู
ไหนว่าจะเอาไป
อืม เส้นดีสมคำโม้ของมัน เนี่ยคือต้องกินคำที่สอง อืม นี่เรามีนี่ด้วยนะไข่นกกระทา อืม Simple but the best อืม ถ้าเกิดจะเป็นการรบกวนอยากให้พี่โอ๊ตพาไปแนะนำร้านหน่อยได้ไหมครับนี่
เดินตามกลิ่นมาเลยฮะ
เดินตามกลิ่นมาเลยครับ
ก็พอขายได้บ้าง
อายา นี่ นี่ครับดูทางนี้ เอ้ยเขามีลายว่ะโอ้ยเราจะไปแซงไม่ได้นะ นี่ครับ ปาด
นี่เป็นเนื้อย่างได้นะครับ
ย่างกันชัดๆให้
ใช้ beef brisket กับเตาถ่านที่แบบควันบอกว่าน้อยก็ไม่เชิง เยอะก็ไม่ใช่
ไปยังไงมันยังไงถึงมาขายเสือร้องไห้วะโอ๊ค
จริง ๆ ผมอะชอบทำเมนูนี้เวลาไปเที่ยวไป camping แล้วไปมาแบบจังหวะนั้นน่ะมันถูกกดดันว่าแบบเฮ้ยจันไบก็เปิดร้านแล้วทุกคนเปิดร้านแล้ว เพื่อให้เรา survive ได้ที่ตลาด เพราะมันแบบรายได้ที่เราได้มันขึ้นขึ้นลงลงเปิดร้านเองอ่ะมันชัวร์ ทุ่มเต็มที่มึงได้แน่นอน แต่ผมไม่เอาอยากโฟกัสกับตลาด อยากเป็น host อยากทำ content อยากทำอะไรเงี้ยแต่แบบมันไม่ไหวแล้ว พี่มาก็แบบมึงต้องทำแล้วล่ะทำเมื่อไหร่ วันเดียวทุกอย่างเกิดขึ้นคือซื้อทุกอย่างตุ้มได้สูตรวันนั้นแล้วก็แก้วันนั้นจนแบบเกิดขึ้นมาเป็นเนี่ยเสือร้องไห้คอหมูย่างแบบ อาหารคนขี้เมาที่เราชอบกิน อีกอย่างหนึ่งผมเพิ่งไปเท็กซัสมา แล้วไปเจอร้านที่แบบเป็น original แล้วเขาเสิร์ฟเนื้อแบบเป็น pound ทำ brisket ทำอะไรที่มันแบบเนื้อ smoke แบบทั้งวันทั้งคืนมันอร่อยมาก ผมก็เลยมาเปิดอันเนี้ยเป็นแบบ mix ระหว่างมีความอเมริกันคาวบอยกับไทย farmer ไทยบ้านนอก รวมมาเป็นเนี่ยเสือร้องไห้คอหมูย่างเสิร์ฟใส่ถ้วย ตอนแรกชั่งเป็นพาวแล้วกะมีแบบวาไรตี้อะไรเงี้ยตอนนี้แบบไม่ทันทำเป็นธรรมดานั่นแหละไม่ต้องชั่งเป็นพาวใส่ถ้วยแล้วผัก แล้วเราใส่ถ้วยปุ๊บคนก็สามารถเห็นทันที ไม่มีใครทำอย่างนี้มาก่อน สามารถก๊อปผมมาได้เลยเป็นการโฆษณา
นี่
แล้วก็ราดแจ่วไปฝรั่งพูดเหมือนกันคำเดียว
โอ้ <laughs> มีต่อปะ
ไม่มีแค่นี้เลย
ไม่มี <laughs> เฮ้ยโอ๊คถามหน่อย พอมาทำร้านซึ่งเป็นความรับผิดชอบของตัวเองแล้วอะความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้าง
มันตอนได้ตังค์มันเซ็งตอนเนื้อเหลือขายไม่ออก แล้วก็หาคนมาทำงาน มันกลายเป็นแบบเราไม่ได้โฟกัสแค่ทำอาหารเหมือนทำกินเล่นแล้ว มันทำจริงจังแบบต้องคำนวณค่าใช้จ่ายต้องไปซื้อของต้องทำอะไร เริ่มไปเจอเจ้าของร้านที่แบบเมื่อก่อนเขาบ่นว่าเฮ้ยของแพงอย่างง้นอย่างนี้บอกเออเหมือนจะเข้าใจ ตอนนี้เราเข้าใจแบบเหมือนเราเป็นหัวอกเดียวกันแล้วแบบ โอเคเข้าใจแล้วหาคนไม่ได้ซื้อของของราคาขึ้น แล้วความเหนื่อยจากที่เหนื่อยตลาดอยู่แล้ว add on ไปอีกแต่พอมันได้เงินแล้วมันแบบ เวลา
สนุกตรงนี้แหละ
สนุก
มันสนุกตรงนี้แหละ
แล้วแบบเราเจอคนรู้จักหรือแบบอยากคนที่เราอยากให้ลองผมสายแจกแจกยับชอบไม่ชอบแล้วได้ feedback ยอมขาดทุนให้มันเป็น marketing ไปเลย เอาไปเลย เพราะสุดท้ายบางทีขายไม่หมดอ่ะผมก็ไปทิ้งอ่ะเสียดายสู้ให้เขาได้กินไปเลย สูตรที่เราตั้งใจทำแวบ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 โอ้ยร้อนนะครับนี่เนื้อจะมีแบบมีความ
ดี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 
medium medium นิดๆปนๆกัน
สีอย่างนี้เลยสีชมพูอย่างนี้แหละ คือเนื้อในอุดมคติ
มันคือเสือร้องไห้อะที่มันจะต้องมีความแบบ chewy กัดเพื่อเอาซอสออกมา
ไอ้ยะ
แต่บางชิ้นมันก็อาจจะมีแบบอุ๊ยเลยป้ายเหนียวไป ถ้าเราทำเนื้อแบบนุ่มเกินไปอ่ะแล้วเสือมันจะร้องไห้ไหม
อ่ะถูกถูก
เออ
อ่ะถูกของมึง
สูตรของมันเป็นอย่างนี้สูตรคนขี้เมา
อ่ะ เออ
ไม่งั้นน่ะ ผมต้องทำทีแบบเป็น100 พาวอะต้องมา smoke ต้องมาซูวี
เออ
ไม่ทันกิน
อันนี้ซูวีด้วยเหรอ
ไม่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 
อ๋อ
คิดอยู่แต่แม่งไม่ไหว
อย่าหาเรื่อง อย่าหาเรื่อง
คือมันอยู่เป็นแบบ night market มันต้องมี action scene
ใช่
ต้องมีกลิ่นต้องมีการให้ชิม ต้องมีดีไซน์ที่แม่งง่ายและทำง่าย
นี่
เคยคิดว่าแบบจะทำไป level premium เนื้อดีๆ หรือเอาโทมฮอคมาทำอ่ะ
เออ
แล้วถ้ามันขายไม่ได้ล่ะ
เออเห็นไหมนี่นะครับเริ่มมีหัวอกผู้ประกอบการมากขึ้นนะครับ รู้ว่าอันไหนที่เป็นไปได้ อันไหนที่เป็นไปไม่ได้ นี่ครับรสชาติของชีวิต <laughs> อยู่อเมริกาทำงานอย่างเดียวนี้คงอยู่ไม่ได้นะ เราต้องหาอย่างอื่นเพิ่มด้วย ว้าว ได้สุขภาพผักครึ่งหนึ่ง
ครับ
เนื้อ
จริงๆ ถ้ากินกับข้าวเหนียวเนี่ย the best เลย
Rate ราคามี rate เดียวป่ะ
มีถ้วยเล็กถ้วยใหญ่นี่คือถ้วยใหญ่
อ๋อ
ถ้วยใหญ่จะราคาถูกกว่าถ้วยเล็กทุย
อุ๊ยเท่าไหร่
นี่ราคาอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นหมูเนี่ยมี 2 ไซส์นะ 14 เหรียญกับ 20 เหรียญ ถ้าเป็น beef brisket นะ16 กับ 22 นะครับ half and half เอามี half and half ด้วยหมูครึ่งนึงเนื้อครึ่งนึง18 กับ 24 นะครับ ยังไงฝากร้านน้องโอ๊กนะครับ
Thai Rodeo Barbecue ครับผม
ได้นี่ครับนี่เกือบลืมร้านนี้จะกลับบ้านแล้วเนี่ย นี่ ขายดีไหมพี่ก้า
ขายดีมาก ๆ เลยครับ
ขายดีมากๆเลยครับพี่ก้าขอเอาน้ำอะไร น้ำอะไร น้ำอะไรขายดีอ่ะป๊อปอ่ะ most popular
สตรอเบอรี่เลมอนเนดกับ pink milk ขายดี
เอา strawberry lemonade ต้องอุดหนุนครับ นี่คือเป็นร้านของพี่ก้านะ เป็นพี่ที่รู้จักอีกหนึ่งคนนะครับ รู้จักกันมานานละมากกว่า 5 ปี for sure ก็มีตามนี้เลยเมนูตามนี้นะครับ เครื่องดื่มทุกอย่างราคา 8 เหรียญนะครับ นี่ แกมีความตั้งใจนะ นี่เห็นไหมเต็มที่เลย พวกโซดาก็ 4 เหรียญน้ำเปล่า 2 เหรียญเห็นไหมครับ นี่ตามนี้ แล้วเอกลักษณ์สำคัญของพี่ก้าคือ โอ๊ยเฮียทำไมเร็วจังอะ
อันนี้ best seller เลย มีไก่กุ๊กกุ๊กไปให้เลี้ยงด้วย
คือขายของไม่ได้แพงเลยนะ แพงไก่ แพงไก่ ไก่กับหมูอ๋อโอเค โอเค วางเลย ขอบคุณครับพี่ก้า นี่ ฝากร้านด้วยนะครับ DS Market ครับ ได้เลยตามนี้เลย มากินโชว์หลังร้านนะครับ นี่ นี่นี่ลูกไก่น้อยอยู่นี่นะครับ นี่ เข้าใจแล้วว่าทำไมขายดี แซ่บ <laughs> เดี๋ยวเรามาสั่ง น้ำมะพร้าวปั่นนะครับ เป็น Coco Milk Smoothie นะครับ นี่ร้านนี้ นี่ร้านนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
ขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับขอ
ได้ค่ะ
Coco Milk Smoothie ครับ
ได้ค่ะ รับโบบาด้วยไหมคะ
ไม่ครับ
อย่างเดียวนะคะ
ใช่ครับ อย่างเดียวครับ
โอเคค่ะ บัตรหรือเงินสดดีคะ
เงินสดครับ
เป็น9 เหรียญค่ะ
9 เหรียญครับ
ขอบคุณนะคะ
ช่วงนี้ขายดีไหมครับเนี่ย
ช่วงนี้ร้อนขายได้เยอะ
อ๋อ โอเค เมนูไหนขายดีสุดครับ
น้ำมะพร้าวค่ะ
น้ำมะพร้าว
ถูกเมนูแล้วค่ะ
<laughs> คิดว่าคิดไม่ผิดพี่ไมค์บอกมาว่าอันนี้อร่อย
<laughs> ขอบคุณนะคะ
<laughs> ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวนะผมคุณอยู่ <laughs> ทำไมมันอยู่ร้านนี้แล้วล่ะ
ไปซ่อมตู้เย็นให้พี่ไง
อ๋อ <laughs> นึกออกละนึกออกละ แล้วเดี๋ยวนี้จะซ่อมตู้เย็นอยู่ไหม
ซ่อมอยู่ครับ
โอเค โอเค เฮ้ย รู้จักกันอย่างนี้ต้องให้เพิ่มนะ ไป <laughs> พูดเล่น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  ราคา rate ของร้านนี้อยู่ที่ประมาณ 8 เหรียญ 9 เหรียญ 10 เหรียญ นี่นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ นี่ อ่ะ ชิมให้ดูหน่อย เป็นไง ชื่นใจ
เหมือนอยู่คูเมือง
<laughs> อยู่รู้ป่ะใครเป็นเจ้าของร้าน น้องที่มาซ่อมตู้เย็นให้เรา
ใช่ เพราะว่าไปเจอเขาที่งาน
อ๋อ อันนี้ก็ร้านน้องเขา เรากลมมากอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก นี่
ชื่นใจคุ้มค่า
เสือร้องไห้โอ๊ก
แซ่บ
แซ่บจัดจ้าน นี่ครับ แนะนำว่าให้จิ้มกับPersian cucumber ด้วย นี่
เนื้อดีราคาถูก แต่ว่าเก็บตังค์ไปหาหมอพรุ่งนี้
เพราะว่าฟันปลอมหลุด <laughs> ว่าไป โอเคอร่อย คือจะบอกว่า ภูมิใจในตัวน้องๆ น้องๆเป็นเด็กรุ่นใหม่ แล้วก็เป็นน้องๆที่เชฟรู้จักมานานแล้ว น้องๆตั้งใจมากๆในการเปิดตลาด DS Night Market ซึ่งก็ผ่านร้อนผ่านหนาวนะ เราบุกคุดคลานมาเยอะ เชฟเชื่อว่าน้องต้องเครียดมากๆ เพราะว่า ลำพังเชฟเปิดร้านร้านเดียวเนี่ย เราดีลกับคนดีลกับพนักงานเนี่ย ก็เยอะมากแล้วใช่ไหม แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราเปิดตลาดแกลองนึกสภาพ เปิดตลาดแล้วดีลกับ vendor เนี่ยอีก 20 vendor เหมือนกับมีร้านอีก 20 ร้านอยู่ในพื้นที่เดียวกัน คนในแต่ละ vendor อีก 2-3 คนขั้นต่ำ เพื่อนๆลองคิดดูว่ามันจะแบบหนักหนาสาหัสแค่ไหน เชื่อว่าน้องๆเก่งมากๆ แล้ว คิดว่าน้องๆจะสามารถเติบโตได้มากกว่านี้อีกนะครับ ยังไง ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วย สำหรับ คนไทยต่างแดน EP นี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่ดูคลิปของเชฟจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งติ๊งติ๊งให้เชฟด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการทำคลิปต่อไปของเชฟ ยังไงวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับ เดี๋ยวเชฟขอตัวไปทานต่อแล้วครับ สวัสดีครับ